วันนี้มีภารกิจซ่อมประตู อันนี้ค่ะ คือเป็นช่องที่หมาสามารถเข้าได้ แล้วทำประตูไม่ได้กันใครอะไรเลย อันนี้มันเริ่มผุพังแล้วหลายปีห้า ห้าหกปีแล้วค่ะ ก็จะกันหมากันไก่ ไก่ไม่ค่อยมาทางนี้ แต่ไก่มาทางอื่น ก็เลย เมื่อก่อนไก่ตัวเล็กๆ เรามีไก่ตีนโต เดี๋ยวปิดประตูแป๊บนึง เนี่ยค่ะ ไม้ไผ่ที่เตรียมไว้ น่าจะมา เดี๋ยวก็จะมาทำการวัด อันนี้ค่ะ ไม้ไผ่เรามีไม้ไผ่เอง ก็จะวัดแล้วก็ตัด โอเค ภารกิจวันนี้ ตรงนี้ก็น่าจะเข้าได้อีกแล้ว ต้องเตรียมเอาไม้ไผ่ไปตัดไม่เป็นไรค่ะ มีไม้ไผ่ในสวน เลือกพอดีเราตัดไปแล้วด้วย เลือกที่แข็งแรงหน่อย อันนี้แนวขา แนวขาเขาก็จะไม่เข้า หมาเขาก็ระวังตัว หมาจรนะคะ อันนี้ไว้หน้าบ้านก็แห้งเหี่ยว ก็เลยจะย้ายไปไว้ที่ประตูรั้วหลังบ้าน ประตูเข้าออกที่จอดรถนะคะ เพราะว่ามันจะร่มกว่า หน้าบ้านเราก็มีอยู่แล้ว อีกมุมหนึ่ง ต้นนางกวัก ตรงนี้ก็มีเมื่อกี้ลืมถ่ายให้ดู อันนี้คือน้ำล้างจานหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอามาลดไว้ ก็จะชุ่มชื้น มีบางจุดที่แห้ง ก็คือยังไม่ได้มาลด อันนี้ อันนี้ต้นอะไรไม่รู้ แต่เดี๋ยวจะเอาไปปลูกที่แนวรั้วหลังบ้าน ให้มันเขียวๆ เพราะมันค่อนข้างจะทนแล้วก็อึด อันนี้คือกล้วยไม้กะเลกะล่อนที่เราแยกมา เขาก็เติบโตได้ดี มีบางต้นตายแยก แยกมาสิบกว่าต้น ตำลึงขึ้นง่ายมากเลย นก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แยกมาแปดเหลือห้า รอดห้า รอดแบบแข็งแรงแล้ว วันนี้แดดร้อนมาก พอแดดร้อนก็ไม่ค่อยอยากจะเดิน โอ้ เพิ่งเห็น มะม่วง มะม่วง มะม่วงเริ่มออก ออกดอกแล้วค่ะ น่าจะเห็นนะคะ ขยายได้ไหมเนี่ย โอ้ย แมลง ค่ะ ต้นใหญ่ มะม่วงออก ออกดอกเพียบเลย ออกทั้งต้นเลย ตอนนี้จะดกมาก ปีนี้ก็ไม่รู้ แต่ที่เห็นตอนนี้ก็เป็นสิบแล้วค่ะ เป็นสิบช่อ โอเคเลย แต่มันจะสูง สูงมาก สูงน่าจะประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เมตร อันนี้พริก <laughs> จากซ่อมรั้วแล้วก็มาเรื่อยๆ จริงๆเราเดินสำรวจทุกวันแหละค่ะ เนี่ยค่ะต้นมันจะมีกะเลกะล่อน นี่แสงมันจะย้อน กะเลกะล่อนเกาะอยู่ที่ต้นมะม่วง ครั้งที่แล้วเราขยาย พอขยายเขาก็โตเหมือนเดิมอ่ะ ไม่ได้รดน้ำลืมไปเลย อันนี้ต้นขี้เหล็ก <laughs> แต่ไม่ชอบกินดอกไม่ชอบกินใบ ส่วนมากที่นี่เขาจะนิยมกินใบ เราก็ไม่ชอบกลายเป็นไม่ค่อยชอบกินแกงขี้เหล็ก เพราะชอบกินดอกไง <laughs> ไม่ชอบกินใบ โอ้เพิ่งเห็น มีต้นพริก พริกต้นน้อย เดี๋ยวน่า น่าจะต้องหาอะไรไว้ เพราะพริกครั้งที่แล้วตอนที่ อะไรอ่ะ ตอนที่เรามีเยอะอ่ะ <laughs> ขายได้ <laughs> ขายได้หลายร้อยเลยค่ะ เก็บไปขายวันร้อยสองร้อยอ่ะ แล้วก็ไม่ได้เก็บ ตอนนี้ก็ยังมีแม่ค้าเขาก็บอกว่าเอามาฝากได้ ไม่ ไม่เน้น <laughs> มีก็เก็บ ไม่มีก็ไม่เก็บ เพราะไม่มีไม่รู้จะไปขโมยใคร <laughs> เราไม่ขโมยอยู่แล้ว <laughs> อันนี้พริกบ้านเรา โอ้ อันนี้มันมีเหมือนมีเพลี้ย เหมือนมีเพลี้ย เดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีหนึ่งจะได้ตัดเอาไปทิ้งให้ปลากิน อันนี้ละมุด ไม่ออกลูกสักทีมันล่มมั้ง โอ้ย ไผ่ชนไผ่ อันนี้ไม่รู้ว่าขนุนหรือจำปาดะ วันนั้นตัดไผ่ ไผ่เนี้ยค่ะ ตัดไผ่หลายต้นเลย แล้วมันก็หัก แล้วก็ต้นทับต้น ไผ่ล้มลงมาทับต้นหัก พูดผิดพูดถูก มะม่วงต้นนี้ได้กินทุกปีเลย แต่ปีนี้ไม่แน่ใจไม่เห็นช่อดอกเลย ต้นใหญ่ออกแล้ว ต้นเล็กยังเลย ว้าย ตะขาบตัวเบ้อเร่อเลย เนี่ยค่ะ ตะขาบจริงๆนะ แต่ว่าเราไม่ทำอะไรเขา เพราะเขาอยู่ในสวน ตัวใหญ่มาก เขาก็อยู่ในดิน เราก็ พื้นที่เราก็กว้างอยู่ ปล่อยให้เขาอยู่ไป ตะขาบ ตะขาบ แต่ว่าเวลาลงมาเราจะใส่บูทนะคะ เพราะว่าอย่างน้อยเขาก็ต่อยบูทไม่เข้าอ่ะ <laughs> เลยมองเลย เพราะตอนนี้จะมาเก็บไผ่ เขาก็หา หาที่ร้อนๆร่มๆ เขาชอบอยู่ที่ร่มๆเหมือนกัน ดีนะว่าสายตามองเห็นพอดี หาช่อมะม่วงไม่เจอเลย ตกใจตะขาบ ต้องระมัดระวัง ไม่ใช่ปัญหา มันเป็นเทคนิคอะค่ะ เวลาเราเดินในสวนในอะไรอย่างเงี้ย อ่า ไม่รู้เพื่อนๆมีเทคนิคหรือเปล่าอะไร แต่ว่าตัวครัวต้นอ้อจะมีเทคนิคอย่างหนึ่งคือ อะไรที่เคลื่อนไหวได้อะ ให้ ให้มองเป็นพิเศษ เวลาอยู่ในหาง หางตาเรา ตาเราซึ่งกรอกได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ ป่ะ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาหรืออะไรอะ <laughs> เพราะว่ารอบ รอบตัวก็ สามร้อยหกสิบ เนาะ <laughs> น่าจะ หนึ่งร้อยแปดสิบ กรอกไปกรอกมาไม่รู้เหมือนกันข้อมูลตรงนี้ไม่แน่ใจพูดผิดพูดถูก เวลาเรามองอะไรและอะไรที่มันเคลื่อนไหวเราจะจับทันที <laughs> แล้วไม่ค่อยพลาดค่ะ ถ้ามีอะไรเคลื่อนไหวใน ในระยะตาสองข้างซ้ายขวา เรา เราจะเห็น เหมือนที่รัก คือเขาบอกว่า อะไรอะ ทำไมตาดีจังอะไรเงี้ย เราบอก อืม ไม่รู้อ่ะ ถูกฝึกมาแบบนี้มั้ง เพราะว่าพ่อสอนให้ระมัดระวังหรืออะไรอย่างเงี้ย เราอาจจะเกิดในยุคที่ไม่ได้มีกล้องวงจรปิดไม่ได้อะไรเมื่อห้าสิบกว่าปีที่แล้ว ถึงอยู่ในเมืองแต่ว่าพ่อแม่ทำงานอย่างเงี้ย อยู่บ้านกันสี่คนพี่น้อง ก็เป็นเนาะ เป็นเราเป็นคนที่สอง ก็ต้องช่วยพี่ดูแลน้องอะไรเงี้ย หรือผู้คนมา สมัยนั้นยังมีคอมมิวนิสต์อยู่นะ ยังมีคอมมิวนิสต์จำได้ มี มีระดับนายพันปลอมตัวมาด้วย <laughs> เป็นคนบ้าอะไรเงี้ย โอเค เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้ว เพราะมีภารกิจทำรั้ว <laughs> อันนี้กะเลกะล่อน ว่าจะกลับและเดินขึ้นเนิน <laughs> ตรงนี้มองเหมือนไม่ค่อยเห็นนะ แต่เป็นเนิน เดี๋ยวต้องถ่ายจากข้างล่าง <laughs> จะเห็นหรือเปล่าไม่รู้ เนี่ยเป็นเนินค่ะ บ้านเราจะดูเตี้ยเลย เพราะว่าเราอยู่ข้างล่างห่างกันเป็นเมตรอะ <laughs> พื้นที่ตรงนี้น่าจะ น่าจะเมตรกว่า ทางลาดเป็นภูเขา เป็นไหล่เขาอะค่ะ เดินขึ้นเนิน โอเค วันนี้รู้สึกร้อนมาก ยังต้นส้มยังไม่เก็บอีก โอ้ยมีหล่นอีกแล้ว ช่างมัน สวัสดีค่ะ